พี่น้อง บางคนก็จะสงสงสัยว่าผู้ใหญ่บ้านอันไส้กรอกเจ้าเน่าบ่เนี่ยคือน้ำหลายแท้ว่าซั่นว่าบ่ต้องตกใจเด้ออันที่ไส้กรอกมันมีน้ำเพราะว่าเป็นไส้กรอกสดนะครับพี่น้องไส้กรอกสดทำใหม่ๆแล้วก็ซีลส่งให้หมู่เจ้าเลยแนะนำให้หมู่เจ้าว่า ไปถึงแล้วนะครับถ้ายังบ่กินเอาออกมาผึ่งนะครับออกมาตากแดดให้มันแห้งก่อนให้มัน ให้มันเอ่อผิวมันแห้งก่อนพี่น้องหลังจากผิวแห้งแล้วค่อยเอาไปเข้าตู้เย็นนะครับเข้าตู้เย็นถ้าผิวแห้งแล้วคันบ่เข้าตู้เย็นก็เฮ็ดกินเลยพี่น้องอบย่างทอดได้หมดเลยนะครับมันบ่แม่นเน่าเด้อบ่ได้เน่าเด้อเป็นน้ำแซ่บน้ำนัวนะครับแค่ไปถึงแล้วก็เอา กรรไกรตัดตรงนี้ออกแล้วก็เอาไส้กรอกออกไปผึ่งไปตากให้มันแห้งพี่น้องให้ให้มันผิวแห้งให้มันสะเด็ดน้ำนะครับพี่น้องแค่นั้นเองนะครับบ่ได้เน่าครับเป็นไส้กรอกสดนะครับของเราเป็นไส้กรอกสดผสมข้าวเหนียวนะครับไส้กรอกหมูล้วนแต่ว่าใส่ข้าวเหนียวเพราะว่าเป็นสูตรดั้งเดิมนะครับพี่น้องอันขั้นบ่ได้ใส่ข้าวมันก็บ่แม่นไส้กรอกพี่น้องเนาะไส้กรอกมันต้องใส่ข้าวในความเข้าใจในความที่ข้อยเข้าใจเด้ไส้กรอกต้องมีข้าวนะครับแต่ของเราใช้ข้าวเหนียวนะครับพี่น้องไม่ต้องตกใจไม่ได้เน่าไม่ได้บูดไม่ได้ไม่ได้เสียนะครับ เอาไปทิ้งแล้วครับเอาออกไปผึ่งแค่นั้นเอง บ่ต้องตกใจนะครับหรือว่าบางคนบอกอันว่ามันเน่าอีหลี <laughs> ทักข้อความมาบอกข่อยส่งรูปมาพี่น้องข่อยสิส่งไปเคลมให้นะครับพี่น้องเอาซ้ำนี่แหละมาบอกให้หมู่เจ้าฟัง เอาพี่น้องจังได๋ก็มาแล้วก็ขออนุญาตขายไส้กรอกก่อนก็แล้วกันพี่น้องไส้กรอกนะครับเป็นไส้กรอกหมูล้วนนะครับพี่น้องไส้กรอกหมูล้วนนะครับผสมข้าวเหนียวนะครับกิโลละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับหนึ่งกิโลค่าส่งคิดแค่สามสิบบาทนะครับพี่น้องเจ้าเอื้อนเพิ่นคิดค่าส่งห้าสิบบาทแต่ขอลดค่าส่งให้เหลือแค่สามสิบบาทนะครับหรือว่าผู้ใดสนใจนะครับสั่งสองกิโลนะครับส่งส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีไปเลยสองกิโลนะครับใกล้ไกลส่งได้หมดเลยชอบเปรี้ยวนะครับถ้าชอบเปรี้ยวถ้าส่งไกลยิ่งดีนะครับจะเปรี้ยวพอดีกินเลยนะพี่น้องไส้กรอกของเรามีสองสูตรด้วยพี่น้องเด้อสูตรแรกนะครับ เป็นไส้กรอกหมูล้วนนี่แหละครับไส้กรอกหมูล้วนใส่ข้าวเหนียวนะครับเพราะเป็นสูตรดั้งเดิมต้องใส่ข้าวเหนียวนะครับขั้นบ่ได้ใส่ข้าวมันก็คือสิเป็นหม่ำหมูละค่อยว่าคือบ่แม่นไส้กรอกดอกเอ้า กันแล้วกันพี่น้องอันแล้วก็ไส้ไส้กรอกอีกสูตรหนึ่งเป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะครับไส้กรอกวุ้นเส้นของเราก็จะมี วุ้นเส้นนะครับมีหมูน้ำหมูสับด้วยนะครับมีหมูสับมีวุ้นเส้นแล้วก็เราก็จะใส่ข้าวเหนียวเพื่อที่จะให้ ได้มีรสเปรี้ยวนั่นเองพี่น้องนะเพื่อจะได้มีรสเปรี้ยวเพราะว่าต้องใส่ข้าวเหนียวนะครับเพื่อ อันขั้นบ่ใส่ข้าวเหนียวมันสิบ่สมพี่น้อง ต้องใส่ข้าวเหนียวนำนะครับสูตรวุ้นเส้นกินอร่อยมากพี่น้องอืมอบได้ทอดได้ย่างได้นะครับเอาก็อยากให้พี่ๆน้องๆเปิดใจนะครับสั่งไส้กรอกอีสานของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียซอยสนับสนุนซอย อุดหนุนข่อยกับหมูอ้วนแน่พี่น้องเพื่อเอ่อ จะได้มีรายได้เข้ามา ในการ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่เกิดขึ้นในระหว่างวันระหว่างเดือนค่ากินค่าอยู่นะครับ หากินสุบซื้อมือไปนี่แหละพี่น้องเฮ็ดไส้กรอกขายนี่แหละเพราะว่า เฒ่าแล้วก็ยังบ่ได้อัน อวยหันอวยไปทางใดว่าสิไปเฮ็ดงานหม้องใดพี่น้องก็หาอยากให้หมู่เจ้า ซอยอุดหนุนไส้กรอกเปิดใจรับไส้กรอกของข่อยนะครับ อันเจ้าอื่นเพิ่นที่เพิ่นเอ่อส่งส่งราคาที่ได้ถูกกว่าของข่อย เพราะว่าเพิ่นมีโรงงานพี่น้องเพิ่นมีโรงงาน นะครับข่อยบ่ได้มีโรงงานข่อยเฮ็ดมือนะครับ วัตถุวัตถุดิบต่างๆ เราใช้วัตถุดิบอย่างดีนะครับ พี่น้องครบเครื่องนะครับ แล้วก็สดสะอาดใหม่นะครับ พี่น้องอัน ส่ง ให้หมู่เจ้ามันสิเป็นน้ำจั่งซี้พี่น้องน้ำแซ่บน้ำนัวบ่ต้องบ่ต้องย้านเด้อว่ามันสิบูดสิเสียสิเน่าพี่น้อง อันไปถึงบ้านหมู่เจ้าก็แค่ฉีกถุงออกแล้วก็เอาไปผึ่งแดด แค่นั้นเองพี่น้องบ่ได้เสียบ่ได้บูดได้เน่าเด้อไส้กรอกข่อยเป็นน้ำแซ่บน้ำนัวนะครับ พี่น้องเอ้ามื้อนี้ก็มาขายของนะครับ พี่น้องนะครับ อันหนึ่งกิโลนะครับค่าส่งคิดแค่สามสิบบาทนะครับลดค่าส่งไปเลยนะครับ คิดแค่ค่าส่งสามสิบบาทเพราะปกติเจ้าอื่นเพิ่นคิดห้าสิบบาทค่าส่งนะครับ แล้วก็ถ้าเอ่อสองกิโลนะครับจะส่งฟรีให้นะครับ คิดแค่ค่าไส้กรอกโลละสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับสองกิโลแต่ถ้าท่านใดส่งเอ่อไอ้สั่ง สี่กิโลนะครับข่อยส่งฟรีห้องเย็นให้เลยพี่น้องเนาะ เป็นโปรโมชั่นให้หมู่เจ้าก็แล้วกันที่ซอยสนับสนุนข่อยนะครับลองเปิดใจเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลองอันซิมเบิ่งไส้กรอกรสชาติของข่อยนะครับ พี่น้องอันทุกวันนี้เราก็ปรับปรุงสูตรทุกๆวันเพื่อจะไม่ให้มันมีข้อผิดพลาดนะครับ พี่น้องเออยังผิดพลาดเกิดขึ้นที่ผ่านมาต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องๆหลายๆคนเด้อครับ เด้อมื้อนี้ก็ไปแล้วครับพี่น้องซอยอุดหนุนข่อยในเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ